เวอร์สแตปเพนนำม้วนเดียวจบซิวแชมป์อาเซอร์ไบจานกรังปรีแม็กเวอร์สแตปเพนนักขับเรดบูลคว้าแชมป์ FormulaOne รายการอาเซอร์ไบจานกรังปรีที่บากูซิตี้เซอร์กิตหลังจากออสการ์ ปิอาสตรีผู้นำคะแนนสะสมต้องออกจากการแข่งขันตั้งแต่รอบแรก เจ้าของตำแหน่งโพลโพซิชันขึ้นนำตั้งแต่พ้นสัญญาณไฟ จนกระทั่งผ่านธงตาหมากรุกเป็นคันแรก ส่งผลให้เป็นการคว้าชัยชนะต่อจากอิตาเลียนกรังปรีและถือเป็น race ที่ 4 ประจำฤดูกาล 2025 นักขับชาวดัตช์ทำเวลารวมเร็วกว่าจอร์จ ลาเซลจากเมอร์เซเดสอันดับ 2 ที่ 14.609 วินาที และคาร์ลอส ไซน์จูเนียร์อันดับ 3 ที่ขึ้นโพเดียมครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายจากเฟอร์รารี่ไปวิลเลียม 19.19 วินาที ขณะที่คิมี่ อันโตเนลลี่ rookie สังกัดเมอร์เซเดสเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 4 เหนือเลียมลอสัน ดาวรุ่งค่ายเรซซิ่งบูลและยูกิสึโนดะจากเรดบูลด้านแลนโด นอริสพลาดโอกาสลดช่องว่างคะแนนสะสมค่ะ หลังจบ race อันดับ 7 เก็บเพิ่ม 6 คะแนน รวมมี 299 คะแนน ตามหลังปีอาสตรีเพื่อนร่วมทีม 25 คะแนน ส่วนแมคลาเรนยังไม่สามารถคว้าแชมป์โลกประเภททีมผู้ผลิตได้ หลังพลาดเก็บคะแนนมากกว่าเฟอร์รารี่ 9 แต้มตามเงื่อนไข สำหรับเวอร์สแตปเพนเก็บเพิ่ม 25 คะแนน รวมมี 255 แต้ม อยู่อันดับ 3 ของตาราง รองจากนอริสและปีอาสตรีค่ะ ขอบคุณภาพจาก formula1.com ติดตามการถ่ายทอดสด F1 ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport